อันนี้เป็น
น่ารักที่สุดเลย
อาหารตาม
มีแกงอะไรมั่งอะ
สั่งก็ไม่แพง เป็นอาหารตาม ตามชอบ
อะไรนะ
ตามชอบใจเนี่ยครับ สามสิบบาท อันนี้ล่ะครับ
สามสิบ อันนี้สี่สิบอันนี้สามห้ายำหมูกี้สามห้ากุ้ยช่ายเนี่ยสามห้าเนี่ยบนเนี้ยสามห้ามีสลัดถุงละยี่สิบห้าก๋วยเตี๋ยวหลอดขนมจีบลุยสวนก็ยี่สิบห้า
ยี่ห้า อ๋อครับผม
หนูมีทุกอย่างเลยตรงเนี้ย
มีทุกอย่าง
ครบ มีครบจบที่เดียว แล้วก็จะถูกกว่าร้านอื่น อย่างละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ อย่างเงี้ยเนี่ยเขาไปขายกันห้าสิบตรงเนี้ยขายสี่สิบสี่ห้า
เหรอครับ อ๋อครับผมครับ ๆ
ยำขนมจีนดิขายแพงที่อื่นขายแพงหนูขายถูก
ขายไม่แพงนะ
ใช่หนูขายถูกกว่าที่อื่น แล้วก็อร่อยหนูเลือกมารับรอง
ลูกค้า
อร่อยทุกอย่างหนูเลือกเลือกแม่ค้าคัดสรรมาหมดแล้ว
อร่อยทุกอย่าง หยุดวันไหนบ้างครับเนี่ย?
หยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดในขัตฤกษ์ค่ะแบบตามเวลาราชการเลย
อ๋อ ครับผม
รับราชการ
<chuckles>
แม่ค้ารับราชการ
แม่ค้ารับราชการอยู่นะ
ใช่ เคยทำงานราชการเลยต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ยังไม่ชิน
อาหารนี่นะครับ
เอาสิร้อน
เคลื่อนที่ส่งถึงมือผู้บริโภคเลยนะครับ ราคาถูกไม่แพงนะครับ นี้ ขนมหวานก็มีเยอะเลยนะครับ
ขนมปังที่อื่นเขาขายกันยี่สิบหนูขายแค่สิบหกบาท
อ๋อ ครับผม
แซนด์วิชสิบห้าบาทเป็นฟาร์มเฮาส์อันนี้สิบบาท
สิบบาทนะครับผม ร้าน ชื่อ ชื่อเจ้าของชื่ออะไรครับ
ชื่อต้อยค่ะ
ชื่อต้อยนะครับ
อยู่หน้าธนาคารกรุงไทย
อยู่หน้าธนาคารกรุงไทยนะ
ย่างต้มยำขาหมูมีนะคะ
ครับผม หน้าธนาคารกรุงไทยนะครับผม ร้านนี้นะครับ ขายดี ขายดีครับ เหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ